สวัสดีค่ะนักลงทุนค่ะก็กลับมาในช่วงเวลานี้นะคะมืดตื้อๆเลยเนาะฝนตก เดี๋ยวเราก็พูดคุยกันนะคะ ในช่วงเช้าวันจันทร์ว่า จะมีเรื่องราวความน่าสนใจอะไรแบบไหนอย่างไรกันบ้าง ไฟสว่างแล้วเนาะ มองเห็นหน้าตานะเพราะว่า ช่วงเช้าสัปดาห์นี้ ฝนตกนั่นเองนะคะนักลงทุนบ้านใครฝนตกไหม <laughs> ก็ตกกันทั่วฟ้าในกรุงเทพนะคะ ก็มีใครมาบ้างแล้วเอ่ยนะคะนักลงทุนในช่วงพี่ม่อน Monday ก็มีเรื่องอะไรที่เราเก็บข้อมูลนะคะ ความน่าสนใจที่จะมาเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการลงทุนในตลาดนั่นเองนะคะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ต้องบอกได้ว่าตลาดหุ้น ทั้งโลกนะคะก็เกิดการเขาเรียกตกอกตกใจนะคะ ที่ตลาดอเมริกาเอง ก็ได้ถล่มลงมานะคะก็เลยทำให้ตลาดหุ้นไทยหลังจากที่ขึ้นมาอย่างรวดเร็วในช่วงเดือนเมษาพฤษภา แล้วก็เนี่ยก็ต้นเดือนมิถุนา วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วก็กลางเดือนแล้วนะคะก็มีการพักฐานกันบ้างนะคะถ้าในแง่ของการลงทุนนะคะ เขาก็มองกันว่าในตอนนี้นะคะเป็นธรรมชาตินั่นเองที่ตลาดขึ้นมา500จุดหรือว่าขึ้นมาถ้าตลาดหุ้นไทยขึ้นมาเกือบ 30% แล้วก็ถอยลงไปนะคะค่ะก็ในเรื่องราวของการลงทุนก็ต้องบอกได้ว่าถ้าคนที่อยู่ในวงการนี้มานานนะคะนักลงทุนก็ถือว่า เขาเรียกว่าเป็นเรื่องธรรมชาติแล้วก็สามารถที่จะอยู่กับมันได้แล้วก็เข้าใจกับมันได้นั่นเองนะคะถึงการขึ้นหรือว่าการลงในตลาดหุ้นนั่นเองนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วนะฮะอัปเดตข้อมูลในส่วนของตลาดหุ้นไทยในช่วงประมาณ ตกตั้งแต่เดือนกุมภามีนาเมษาหรือหลายคนก็บอกโอ้โหพี่ม่อนตกมา2ปีแล้วล่ะนะตั้งแต่ 1,850 จุดนั่นเองนะฮะ นั่นก็ตกหนักมาโดยตลอดระยะยาวเป็นปีอันนั้นก็มองอีกอันหนึ่งนะฮะแล้วก็มาตก สุดๆก็คือในช่วงเดือนมีนาคมนะฮะที่เกิดโควิดโรคระบาดจาก 1,800 มาที่ 960 จุดนะฮะก็ต้องถือได้ว่า บวกลบคูณหารกันดูนะฮะว่ามันหายไปกี่ถ้า 1,800 นะฮะเหลือ 900 ก็1ใน 3 อะไรอย่างเงี้ยนั่นทุนนะฮะที่ถล่มลงมา การถล่มลงมาแบบนี้แล้วก็ดีดขึ้นไป500 จุดเนี่ย มันเป็นจังหวะบางคนก็มองว่าถ้าเป็นพวกเทคนิคนะคะสายเทคนิคเขาก็จะมองว่าเป็น1เด้งเป็น1หรือว่าเป็นจบ A เพื่อเด้งเป็น B แล้วแต่วิธีการมองของแต่ละคนนั่นเองนะคะซึ่งการมองนี่ก็คือเสน่ห์ของการลงทุนว่าที่พูดเสมอๆนะคะว่าถ้าใครมองถูกนะก็จะได้กำไรนั่นเองแต่ถ้าใครมองผิดนะฮะก็เสียโอกาสประมาณนั้นนะแต่มีวิธีการหนึ่งนะตอนนี้เองนะคะนักลงทุน ในเรื่องราวของภาพการลงทุนว่าทำไมนะ ในข้อมูลที่บอกว่าโลกทั้งโลกใบนี้นะคะความเสี่ยงมันมีมากเหลือเกินแล้วก็มีข้อมูลทั้งโลกด้วยนะคะว่า เรื่องราวของการลงทุนในตอนนี้เองนะคะ เขาเรียกว่าถดถอยยิ่งกว่า ช่วงหลังสงครามโลกด้วยซ้ำไปนะคะแล้วก็องค์กรต่างๆระดับโลก IMF หรือว่าอะไรต่างๆนะคะได้มีการประกาศเรื่องการภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบ100 ปีนั่นเองนะคะแต่นี่คือ new normal หรือบางท่านก็มักจะพูดว่ามัน abnormal นะความคิดอ่านหรือว่าวิธีการมันก็แตกต่างจากเดิมวิถีชีวิตวิธีการคิดก็แตกต่างจากเดิมทำไมนะในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันดูแย่และทุกคนก็มองเหมือนกันว่าแย่แต่ในเรื่องราวของตลาดหุ้นเองมันก็ขึ้นมาปัจจุบันนะคะตลาดหุ้นไทยนะคะก็ขึ้นมาวิ่งมาถ้าเรามองวิ่งมาจาก600ขอโทษค่ะ960 จุดจนถึงมาระดับ 1,450 จุดตรงนี้นะคะตัว PE ตลาดที่เขามองว่าแพงแล้วประมาณ18-20 กว่าเท่านั่นเองนะคะแต่ความน่าสนใจอีกอันหนึ่งก็แปลกดีเห็นไหมมันเป็นวิธีการคิดที่โอกาสและวิกฤตมันแตกต่างจากเดิมนั่นเอง มีนักลงทุนไทย หน้าใหม่นะคะที่สนใจเข้ามาเปิดตลาดตอนถล่มมาช่วง3 เดือนนะคะอัตราการเปิดบัญชีนี่ก็เพิ่มขึ้นมานะคะเป็นแสนบัญชีนั่นเองนะคะแล้วก็เป็น รุ่นใหม่นะรุ่นมันเป็นรุ่นวิกฤตแต่ละวิกฤตนั่นเองนะคะรุ่นนี้ก็ ความคิดของเด็กรุ่นใหม่หรือว่าความคิดของคนใหม่ๆที่เข้ามาเปิดบัญชีก็เขาก็อาจจะมองเป็นโอกาสนะก็สวนกระแสที่เกิดขึ้นนะคะที่ตลาด หุ้นเองนะคะเขาเรียกว่าตกต่ำนะคะแต่ว่า มีคนมาเปิดบัญชีเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะเขาคิดและเขาเชื่อจากสิ่งที่เขาเคยเจอมาแต่ละรอบแล้วก็ข้อมูลเองนะตอนนี้มีข้อมูลมากมายเลยนักลงทุนที่บอกว่า หามาได้บนโลกใบนี้นะคะถ้าใครหาได้ก็สามารถที่จะมาใช้อ้างอิงแล้วก็เขาเรียกว่าความข้อมูลรับรู้เท่ากันได้แต่ว่าอยู่ที่ใครจะหยิบมาใช้นั่นแหละมันก็แตกต่างกันไปนะคะก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะที่ว่าทำไมคนรุ่นใหม่ถึงกล้าที่จะมาเปิดบัญชีในเมื่อเศรษฐกิจถดถอยอัตราคนตกงานมหึมาไม่รู้ว่าจะทำมาหากินอะไรทำไมคนกล้าแบบนี้นะคะเพราะว่าที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่า เรื่องราวของการลงทุนต่อจากนี้ไปนะคะในความคิด New Normal คนก็จะคิดว่าการที่เรา เปิดบัญชีเพื่อที่จะลงทุนรอบนี้นะคะ เขาจะคิดกันไป ข้ามขั้นไปเลยนะ 5-10 ปีนั่นเองนะคะแล้วก็เขาก็ใช้วิธีการคิดที่เรารับรู้กันนะหลายๆท่านที่เกิดมานะคะในช่วงชีวิตนี้ท่านก็จะเห็นวิธีการลงทุนใน RMF หรือ LTF ต่างๆนะคะ ที่ว่า วิธีการเหล่านี้เขาก็จะต้องใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์ 5-10 ปีทางด้านผลตอบแทนนะคะทำให้คน นักลงทุนยุคใหม่ๆเขาก็สามารถที่จะใช้วิธีการคิดเหล่านี้นะนอกจากที่เขาจะเอาเงินไปให้กองทุนในการบริหาร สร้างผลตอบแทนให้เขาได้ส่วนหนึ่งเขาก็เอามาลงทุนเพื่อสร้างเสริมประสบการณ์ของเขาด้วยอีกส่วนหนึ่งนะคะก็ถือว่าเป็นความคิดแบบ New Normal ทั้งโลกใบนี้นั่นเองนะคะอ่ะก็ต้องรอดูว่าสิ่งที่จะพิสูจน์ว่าตลาดหุ้นไทยเราเองนะคะหลังจากที่เป็น New Normal มีคนมาเปิดบัญชีเยอะแล้วก็กองทุนต่างๆที่เขาจะต้องระดมเงินทุนตามมาตรการรัฐบาลต่างๆนะคะในเรื่องราวของกองทุนออมพิเศษอะไรก็จะเสร็จสิ้นในเดือน ประมาณเดือนมิถุนายนนะคะก็เขาคาดว่าเม็ดเงินที่จะเข้ามาในตลาดนี้ก็ประมาณเกือบ 20,000 ล้านแล้วก็ LTF RMF อันนี้ก็มีปกติของเขานะคะแต่ฤดูกาลของ LTF หรือกลุ่มเดิมๆที่เขาใช้อยู่นะคะฤดูกาลของเขาที่กลุ่มเดิมๆที่เขาใช้วิธีการเข้าไปซื้อนี้ก็บางท่านก็อาจจะเป็นงวดครึ่งปีแรกและงวดครึ่งปี หลังนั่นเองช่วงปลายปีก็เห็นจะครึกครื้นใช่ไหมคะ ก็ต้องดูว่าเม็ดเงินตรงนี้ในช่วงเดือนมิถุนาครึ่งปีแรกตรงนี้นะคะตลาดหุ้นไทยเองหลังจากถอยมา ตามภาพการตกใจในตลาดหุ้นโลกจะสามารถยืนได้ไหมคะนี่คือจุดที่ เรามองกันว่าจะยืนได้หรือเปล่าที่ระดับที่ทุกคนคาดหวังการถอยลงมาจาก 1,450 นะคะถ้ายืนตรงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ 1,350 นั่นเองนะคะแต่ว่าทางด้านเทคนิคที่ นักลงทุนที่มีความรู้ก็จะมองเห็นภาพนะคะว่าถ้าลงมาตรงไหนตัว bottom เดิมก็คือ 960 จุดนั่นเองค่ะจะหลุดตัวเก่าไหมถ้าไม่หลุดถ้ามันถอยมาแค่ 1,200 1,000 อะไรของเขา 1,100 กว่าอะไรเงี้ยนะคะก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจในการเก็บของอีกรอบหนึ่งนะคะในวิธีการคิดนั่นเองนะคะค่ะก็เป็นข้อมูลความรู้ที่เอามาฝากว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเราตกใจไหมกับตลาดหุ้นไทยในช่วงความผันผวนแบบนี้เพราะมันเป็นเรื่องปกตินั่นเองสำหรับนักลงทุนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายรอบในเรื่องราวของการลงทุนทั้ง ในรอบของประเทศไทยนี้มันมีอายุของตลาดก็คือประมาณ 40 กว่าปีนั่นเองค่ะหลายๆท่านก็อาจจะผ่านวิกฤตมาหลายๆครั้งนะแล้วก็น่าจะ สามารถที่ใช้ประสบการณ์และบทเรียนต่างๆนี้ได้เรียนรู้ด้วยกันนะคะนักลงทุนค่ะ ค่ะแล้วก็ในส่วนของ บทเรียนที่เกิดขึ้นนะในวิธีการคิดการลงทุนในแบบวิกฤตหลายๆท่านเองเนี่ยก็มีความรู้กันเยอะส่วนหลายๆท่านเองเนี่ยก็ลืมที่จะคิดนะคะวิกฤตแล้วก็จะตื่นตกใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะก็พยายามเสมอๆนะคะที่บอกนักลงทุนว่าช่วงที่เกิด crisis หรือเกิดอะไรขึ้นนะคะเราจะต้องมีสติแล้วเราก็จะต้องเตรียมหาข้อมูลความรู้ในการที่จะหาหุ้นเก็บหุ้นที่น่าสนใจในการที่จะถือได้หลายๆปีนั่นเองนะคะค่ะเอาล่ะสัปดาห์นี้ ถ้าหากตลาดถอยลงมาอีกนะคะนักลงทุน สิ่งที่นักลงทุนต้องตามว่าหุ้นกลุ่มไหนที่จะมีผลในเรื่องราวของความน่าสนใจ การเล่นรอบที่กำลังเกิดขึ้นแน่นอนนะคะหุ้นที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับคลายล็อกดาวน์นี้ก็วิ่งตอบข่าวมาพอสักระยะหนึ่งแล้วนะคะก็ยังเหลือหุ้นที่เกี่ยวข้องกับกำลังซื้อ ในต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นักลงทุนก็ต้องติดตามดูว่ามีสินค้าและบริการประเภทไหนบ้างนะคะที่จะเกี่ยวข้องกับคนต่างจังหวัดชุมชนนะคะเพราะว่าเงินรัฐบาลในช่วงครึ่งปีหลังก็ต้องอัดไปในส่วนของต่างจังหวัดมากยิ่งขึ้นหลังจากที่รัฐบาลที่พูดแล้วว่าเขาเอาเงินมาให้ ชนชั้นแรงงานหรือว่าชนชั้นอีกชนชั้นหนึ่งนะคะที่ รับจ้างนั่นเองนะคะที่เอาเงินไป3เดือนนะฟรีก็เอาไปใช้จ่ายนะก็น่าจะเอาไปใช้เรื่องราวของการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะสินค้าบริการอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำหุ้นในกลุ่มนี้ก็จะมีการปรับตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของที่จะงบ ออกมาในช่วง quarter 2นั่นเองนะ CPALL BJC Home Pro อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็งบก็น่าจะดีขึ้นได้นะคะ แต่มีหุ้นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่อยากจะเล่าให้นักลงทุนฟังนะคะพอดีข้อมูลตรงนี้ที่เกี่ยวข้องกับหุ้นทางด้าน อาหารและเครื่องดื่มนักลงทุนเชื่อไหมคะว่าอาหารและเครื่องดื่มที่ผ่านมาหุ้นตัวที่วิ่งแรงที่สุดก็คือคาราบาวกรุ๊ปนั่นเองหรือว่า CBG นะคะที่ได้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น มาราคาจองของหุ้นตัวนี้นะคะนักลงทุนเท่าที่ พี่ม่อนเก็บข้อมูลมาฝากนักลงทุนนะคะในช่วง ที่ผ่านมาราคาจองของหุ้นคาราบาวคือ28 บาทราคาพาของเขาคือ1 บาทนะคะแล้วก็ในส่วนของ การถือครองหุ้นหุ้นกระจายมาถึงรายย่อยแค่20 กว่าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะแล้วก็สัดส่วนใหญ่ก็คือ กลุ่มผู้ถือหุ้นใหญ่เขายังกำหุ้นอยู่ จำนวน60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะตรงนี้เองก็ทำให้เห็นว่า หุ้นบางตัวนะใน เรื่องราวของการถือครองนะคะ ผู้ถือหุ้นเขาถือครองเป็นสัดส่วนที่สูงก็หมายความว่าหุ้นตัวนั้นน่ะยังทำมาหากินแล้วก็ มีสมรรถภาพในการสร้างธุรกิจต่อไปได้เพราะเจ้าของเขาดูแลอยู่ก็เลยเป็นอีกจุดหนึ่งนะในวิธีการคิดที่นักลงทุนก็สามารถที่จะติดตามแต่ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะถ้าในกรณีเจ้าของเขาทิ้งหุ้นจุดนี้เองนะนักลงทุนเวลาเลือกหุ้นต่อจากนี้ไปนะคะก็ ยุคนี้ก็ยุคอีกสมัยก่อนต้องหุ้นต้องกระจายไปถึงมือรายย่อยระดมทุนอะไรเนาะแต่สมัยนี้ เวลานักลงทุนจะคิดจะซื้อหุ้นก็ต้องมานั่งคิดว่าหุ้นตัวไหนนะที่เจ้าของก็ถือหุ้นเยอะแล้วธุรกิจเขาเป็นยังไงแผนเขาเป็นยังไงนะฮะแล้วก็มีธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งนะคาราบาวนี้ถือว่าเป็นธุรกิจใหม่นักลงทุนที่สร้างความสีสันนะฮะเขาเติบโตมาอย่างรวดเร็วนั่นเองนะฮะดังนั้นเองการขยายฐานธุรกิจอะไรเขานะฮะจากฐานของเขาสมมติถ้าเขามีอยู่ที่ระดับ500ล้านนะฮะ จากเดิมดั้งเดิมแต่ถ้าเขาขยายไปอีก 10% ก็จากฐานอันเล็กๆเขาก็ตึ้งขึ้นไปนะแต่ราคาหุ้นเขาก็วิ่งไปก่อนนั่นเองนะฮะแล้วก็วิธีคิดแบบเรื่องการ new normal <laughs> แต่มีหุ้นอีกตัวหนึ่งเนี่ยทุนนะก็เป็นหุ้นที่ต้องเรียกได้ว่าทำมาค้าขาย มานานเป็นร้อยปีแล้วก็ทำธุรกิจ มากด้วยนั่นก็คือหุ้นของโอสถสภา หุ้นโอสถสภานะคะก็เพิ่งเอามาเข้าตลาดหลังคาราบาวกรุ๊ปแต่ว่าเขาก็ทำธุรกิจมานาน หลายร้อยปีมาแล้วทำไมเขาถึงตัดสินใจเอามาเข้าตลาด ในช่วงปีที่ผ่านมานั่นเองนะคะโอสถสภา เข้าตลาดตอนปี61นะคะ แล้วก็ราคาจองของเขานะท่านทุน25 บาทเท่านั้นเองแต่ราคาพาเท่ากับCBG คือ1 บาทนะคะแล้วก็ อีกอันหนึ่งที่คล้ายกันก็คือในส่วนของผู้ถือหุ้นใหญ่ก็ยังกลุ่มตระกูลโอสถ สถานุเคราะห์นั่นเองนะคะที่ถือไว้เยอะนะคะมากกว่า ตอนนี้ก็คือในส่วนของรายย่อยอยู่ประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะคะก็กลุ่มเดิมก็ถือ 70% นะคะนั่นก็คือกลุ่มโอสถสภานั่นเองนะคะทำไมนะกลุ่มนี้เขาทำธุรกิจมานานไม่ว่าจะเป็นวิโพนะเครื่องดื่มแล้วก็ในส่วนของ M150 มานานกว่าคาราบาวแต่หุ้นของเขาทำไมอยู่ที่ระดับ40 กว่าบาทนะก็ หรือว่าหุ้นเขาเยอะกว่าคาราบาวนั่นเองนะคาราบาวนี่ก็เขาก็วิ่งขึ้นวิ่งลงหลายรอบนะฮะวิ่งไปเลข3หลักมาโดยตลอดเดี๋ยวก็วิ่ง3หลักเดี๋ยวก็วิ่ง2หลัก3หลักอะไรนั่นก็เป็นข้อเปรียบเทียบให้เห็นว่าเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์แล้วก็วิธีการคิดแล้วก็วิธีการลงทุนในแต่ละ ยุคแต่ละสมัยมันก็แปรเปลี่ยนไปนะฮะ นี่ก็คือเปรียบเทียบว่าเวลาเกิดอะไรขึ้นจุดหนึ่งนะฮะเวลาเกิดวิกฤตนะฮะนักลงทุนหุ้นที่ เจ้าของเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะฮะเวลาถล่มปั้งปั้งปั้งมาเนี่ยหุ้นมันก็ตกแหละตามอารมณ์ของตลาดมันก็ตกปั้งปั้งปั้งแต่พอสุดท้ายแล้วไอ้ปั้งปั้งนี้ มันก็เจ้าของก็ต้องเก็บหุ้นกลับมาคืนในการดูแลหุ้นนะฮะราคามันก็เลยเขาเรียกว่าไม่ถล่มทลายไปมากนั่นเองนะฮะนั่นก็แนวคิดในเรื่องราวของการเลือกหุ้นตอนเกิดวิกฤตก็อยากให้ไอเดียกับเพื่อนๆนักลงทุนใน Business and Life เองนะได้ติดตามไปนะฮะว่าเวลาเกิดวิกฤตอะไรขึ้นเนี่ยเราจะเลือกหุ้นแบบไหนอย่างไรนะฮะก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องเลือกหุ้นตัวใหญ่ๆแล้วก็เป็นหุ้นที่เรามีความรู้แล้วก็เข้าใจมันด้วยนะคือ1เข้าใจเรื่องราวของธุรกิจเขาแล้วก็2ถ้าเป็นไปได้นักลงทุนนะฮะในยุค New Normal เราก็ต้องรู้จักเจ้าของเขาด้วยว่าเจ้าของธุรกิจเขาเองนะฮะเขามีความตั้งใจอย่างไรแล้วนิสัยของเขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะแล้วก็อันที่3ก็ดูนะฮะในเรื่องราวของ ใจนักลงทุนนั่นเองว่าใจเราเองเนี่ยชอบแบบไหนอย่างไรในเรื่องราวของ การเข้าไปซื้อหุ้นในช่วงวิกฤตนะพี่ม่อนก็ฝากไว้เผื่อไว้นะฮะถ้ามันตกลงมาปั้งๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ไม่อยากให้นักลงทุนพี่ม่อนเองนะฮะตื่นเต้นตกใจหรือว่า เขาเรียกว่าแตกตื่นน่ะ ในกรณีที่ตลาดหุ้นตกทีนี้เวลาตลาดหุ้นตกแรงๆอะไรตรงนี้นะคะส่วนใหญ่แล้วพี่ม่อนสังเกตดูนะนักลงทุนที่ มีสติก็จะมีโอกาสมากกว่านักลงทุนที่แตกตื่นนั่นเองนะก็สามารถเก็บของถูกแล้วเวลาขึ้นมาพอใจจะขายหรือไม่ขายนั้นก็เป็นความ ใจของนักลงทุนนั่นเองนะใจอยากเอาเงินมาใช้ก่อนหรือใจจะบอกว่าอยากที่จะถือไปถ้าถือไปนี่ต้องระวังนะถ้าเกิดอะไรขึ้นในช่วงวิกฤตแบบนี้มันจะมีแบบเหวี่ยงนั่นเองนะฮะถ้าเกิดอะไรขึ้น ซื้อไปแล้ว ได้กำไรแล้ว 20% พอตกมาไม่เหลือกำไรแล้วแล้วยังไงเราตัดออกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนั่นก็เป็น แนวทางให้กับนักลงทุน ยกตัวอย่างให้กับนักลงทุนฟังนะฮะเป็นข้อเปรียบเทียบเพราะว่าหุ้นโรงไฟฟ้าเหมือนกันนะฮะทำไมหุ้นกลุ่มนี้นะถล่มแล้วลากกลับมาได้อีกนะฮะเพราะว่าเจ้าของเขาถือหุ้นเป็นสัดส่วนที่สูงนั่นเองนะไม่ว่าจะเป็น GPSC นี่เจ้าของก็คือปตท.ไงฮะ กลุ่มครอบครัวปตท.แล้วก็บีกริมก็เจ้าของเขาก็ อีกกลุ่มหนึ่งตระกูลฮาลาลิงนั่นเองนะฮะแล้วก็ซึ่งเขาก็ถือเยอะอยู่นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Gulf Energy นะฮะก็เนี่ยวิธีการคิด New Normal ที่กำลังเกิดขึ้นใน ปัจจัยและสิ่งแวดล้อมเวลานี้ของภาพการลงทุนนะนักลงทุนลองดูนะว่าในเรื่องราวของข้อมูลเหล่านี้เองนะจะเป็นแนวทางให้กับนักลงทุนได้ติดตามในช่วงที่เกิดวิกฤตกันเป็นแบบไหนพี่ม่อนก็ฝากกันไว้และขอบคุณมากเลยนะคะนักลงทุนที่ได้ติดตามมาแล้วก็ได้กด คอมเมนต์มานะคะมีใครทักทายพี่ม่อนมาบ้างในวันนี้นะคะสวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะคะชอบฟัง vision คุณม่อนประสบการณ์เรียนรู้เห็นมายาวนานขอบคุณมากเลยนะคะคุณนาวินนะคะเพราะว่า โลกใบนี้มันก็มีอะไรแปรเปลี่ยนไปเยอะนะคะในเรื่องราวของความคิดในเรื่องราวของการที่จะอยู่ให้รอดนั่นเองนะคะหวังว่าแต่ละช่วงของพี่ม่อน Monday ตรงนี้เองนะคะก็จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านในวิธีการคิดและวิธีการตามสำหรับ VIP ของพี่ม่อนเองก็ขอฝากถึงนิดหนึ่งนะคะว่าตอนนี้เองพี่ม่อนได้ให้ทุกท่านจองมาสำหรับ VIP ที่จะเจอกันในวันที่ 11 กรกฎาคมก็อย่าลืมเข้าไปจอง ใน Facebook ของกลุ่มเฉพาะกลุ่มนั่นเองนะคะพี่ม่อนจะได้เตรียมเพราะว่าตอนนี้เองนะคะ เรื่องราวของโรงแรมบรรยากาศต่างๆวิธีการกินอะไรก็แตกต่างจากเดิมมากเลยนะ <laughs> ในการ ใช้ชีวิต ร่วมกัน ใหญ่ๆใน กิจกรรมแต่ละกิจกรรมจะแตกต่างพี่ม่อนเลยต้องเตรียมความพร้อม อย่างน้อยก็1คน2ก็คืออาหารและวิธีการกิจกรรมด้วยนะคะเพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของสังคมในช่วงโควิดตรงนี้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ปลอดภัยกันได้ให้มากที่สุดก็เลยฝากรบกวน VIP ทุกท่านที่ติดตาม Business Line แล้วก็เป็น VIP ของพี่ม่อนด้วยนะคะก็ไปกดคอมเมนต์ว่าท่านจะสามารถมาได้หรือเปล่า ตรงวันที่ 11 กรกฎาคมนี้เองนะคะค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะนักลงทุนค่ะที่เราได้ติดตามเนี่ยได้ไอเดียซึ่งกันและกันนะสำหรับนักลงทุนที่มีประสบการณ์ที่พี่ม่อนบอกไปแล้วนะคะหลายๆท่านเองนะคะก็คงจะมีความเขาเรียกมีสติในช่วงวิกฤตส่วนน้องๆที่จะเข้ามาใหม่ก็ต้องถือได้ว่ามีโอกาสมากๆเลยนะคะที่ท่านเองนะคะจะอยู่กับตลาดนี้ได้อย่างสบายแล้วก็อยู่อย่างมีชีวิตธุรกิจที่มีความสุขนั่นเองนะคะว่าวิธีการแบบไหนอย่างไรกับโลกใบนี้ที่เราจะอยู่กับเขาให้ได้นั่นเองนะคะค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะนักลงทุนค่ะสวัสดีค่ะ